เสียงกรีดร้องกลางดึก ท่ามกลางหมอกหนาทึบ บางอย่างกำลังล่า มิก้า หมาน้อย zombie ที่ตื่นขึ้นจากความตายพร้อมบาดแผล แต่หัวใจยังเต้นเบาๆ ในซากอาคารพัง มิก้าได้พบเด็กหญิงคนหนึ่งที่ถูก zombie ล้อมไว้ มิก้าโดดเข้าใส่ zombie อย่างลืมตัว ทั้งที่ร่างของเธอคือ zombie เหมือนกัน แต่เสียงคำรามดังขึ้นจากความมืด ฟินริสหมาป่า zombie จ้องพวกเขาอยู่ มิก้าแบกเด็กหญิงหนีอย่างสุดแรง ฟินริสตามล่าไม่หยุด พวกเธอซ่อนตัวในสถานีรถไฟใต้ดิน หายใจเบาๆ และอยู่ในความตกใจกลัว เด็กหญิงเอื้อมมือไปลูบหัวมิก้า เธอยิ้มแม้จะเห็นรอยแผลที่น่ากลัว เช้าแล้วมิก้าลุกขึ้น เธอต้องสู้ แม้ร่างนี้จะไม่ใช่ของเดิม มิก้าบุกเข้าใส่ฟินริสพลังไม่เท่ากันแต่หัวใจต่างกัน ฟินริสบาดเจ็บสาหัส แต่ไม่ตาย มิก้าก็บาดเจ็บเช่นกัน พวกมนุษย์ที่เหลือรอดเริ่มยอมรับ zombie ก็มีจิตใจ มิก้ารู้ดีว่าฟินริสไม่มีวันตาย เว้นแต่จะถูกทำลายจากพลังของ zombie ที่บริสุทธิ์ เธอกระโดดเข้าหาฟินริสด้วยพลังเฮือกสุดท้าย แล้วระเบิดแสงสีฟ้าสละชีพตัวเอง เด็กหญิงรีบวิ่งไปที่จุดระเบิด เหลือเพียงปลอกคอเล็กๆ อันหนึ่งที่ยังอุ่นจากความรัก มนุษย์ที่เคยกลัว zombie ยืนเงียบกริบต่อหน้าหลุมศพของฮีโร่ตัวน้อย ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกหัวใจรู้ว่า เธอคือ zombie ผู้เสียสละ